ทุกคนมีมุมของตัวเอง และเรารักมันในแบบที่มันเป็น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐพร สพยศ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูมุมที่เรารักในโรงเรียนนี้ ไม่ใช่แค่ว่าสวย แต่เพราะมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะ เราจะมาฟังจากเสียงของชาวน้ำเงินเหลืองกันเลยค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำขิงค่ะ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
อยู่มสี่ทับหนึ่งค่ะ
พี่มีคำถามสักสามสี่คำถามช่วยตอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอิมก็คือถ้าเพื่อนมาเยี่ยมโรงเรียนเนี่ยจะพาเขาไปที่ไหน
อืมน่าจะเป็นบริเวณใต้ต้นฉำฉามั้งคะ เพราะว่ามันเย็นดีค่ะ
ทำไมถึงชอบที่ตรงนั้นอ่ะ
หนูว่ามันเคยมาทำรายงานกับเพื่อนนะคะแล้วมันสนุกดี
คิดว่าโรงเรียนของเราเนี่ยออกแบบพื้นที่ได้ดีไหม
ดีนะคะ เพราะว่ามีทั้งบริเวณที่ให้พักผ่อนแล้วก็บริเวณที่ให้ขยับร่างกายด้วยค่ะ
อืม ตรงไหนในโรงเรียนของเราที่ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยหรือที่นี่คือบ้านเอ่ย
น่าจะห้องสมุดค่ะ เพราะว่าเคยมาอ่านหนังสือกับเพื่อนตอนเย็นแล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจี้ครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ม ห้า ครับ
ตอนซ้อมแผ่นดินไหวครั้งแรกจีจี้รู้สึกยังไงเอ่ย
ก็ตอนแรกก็รู้สึกงงครับ แต่พอครูบอกว่าเป็นการซ้อมก็รู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
เคยคิดไหมว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริง
ไม่เคยครับ แต่ว่าพอได้ซ้อมไปซ้อมมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจำเป็นครับ
ๆ การอบรมหนีซ่อนสู้มีผลต่อความคิดของจีจี้ยังไง
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องของตำรวจเขาอะครับ
แต่พอได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าเราควรจะป้องกันตัวเองครับ ก็บางครั้งเนี่ยก็อยู่คนเดียวครับ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจครับ เพราะว่ามีคนมองเห็นเรา
โปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส และ และเทโลเฟส
พี่มีคำถามเกี่ยวกับโรงเรียนประมาณสองสามคำถามพอจะให้น้องช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
น้องชื่ออะไรคะ
กูฟี่ครับ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
มสี่ทับหนึ่งครับ
อืม น้องเคยแยกขยะผิดไหมคะ
เคยครับ ตอนนั้นผมใส่กล่องนมลงถังพลาสติก แต่ดีนะพี่เขามาเตือนผมผมเลยจำได้ครับ
แล้วโรงเรียนของเราเนี่ยจัดการกับขยะยังไง
ก็ที่โรงอาหารจะมีถังขยะแยกสีแล้วก็มีภาพประกอบครับ ตอนแรกผมก็งงๆ แต่พอดูไปดูมาก็เริ่มชินแล้วครับ
ถือว่าดีนะคะเนี่ย แล้วช่วงที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าโรงเรียนของเราทำอะไรบ้าง
ก็คุณครูก็จะให้เราไปปิดหน้าต่างแล้วก็จะเอาเครื่องกรองมาเปิดให้ครับ
แล้วนักเรียนเองทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ก็พวกเราก็จะใส่แมส เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่เปิดครับ
น้องคิดว่าเราจะช่วยลดมลพิษยังไง
บางทีแค่เรามีขวดน้ำของตัวเอง แล้วก็งดใช้ขวดพลาสติกก็แค่นี้ก็ช่วยลดขยะได้เยอะแล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ โรงเรียนของเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ
แต่คือที่ที่เราทุกคนจะทำให้มันดีขึ้น
ทุกคนมีมุมของตัวเอง และเรารักมันในแบบที่มันเป็น